Oppo ก่อน Oppo ก่อน
อ่าครับผม
เออไอโฟนค่ะ
วันนี้นะครับก็ผมก็มางานเปิดตัว oppo เอ่อ Reno Series ตัวใหม่นะครับผมก็เป็นเอ่อ oppo Reno 14เอ่อ Series 5G ครับผมก็ดีใจมากๆ วันนี้ที่ได้มาเป็นเกียรติเอ้ยที่ได้เป็นเกียรติมาเป็นแขกนะครับผมในงานรับเชิญงานเปิดตัวในงาน Launch Product ใหม่นะครับผมดีใจมากๆ ได้เจอพี่โบได้เจอมินนี่ด้วยครับผม
ฟี feature ที่จึ้งที่สุดสำหรับตัวนี้ยังสำหรับกราฟนี้ไหม
อ่าสำหรับผมผมให้เป็นเรื่องของเอ่อเลนส์ portrait ละกันครับผมเพราะว่าสำหรับตัว oppo Reno 14 Series 5G เนี่ยเขาเอ่อใส่เลนส์ portrait นะครับผมที่ซูมถึง 3.5 เท่าเข้ามาด้วย เรียกได้ว่าด้วยความที่แบบช่วงนี้ผมสายตาไม่ค่อยดี <laughs> ใช่พอได้เลนส์ portrait มาช่วยเนี่ยมันก็ทำให้การถ่ายรูปของเรามันสนุกมากยิ่งขึ้นด้วยละกัน
อืม แต่ตัวถ่ายรูปมันมี AI มาช่วยอีกทีประมาณอีกทีใช่ไหม
ใช่ครับผมก็จะช่วย gen ทำให้ภาพของเรามีความคมชัดมากยิ่งขึ้น หลายๆ คนอาจจะกังวลว่าถ้าเกิดถ่ายแบบ portrait แล้วซูมแบบเลนส์ 3.5อย่างเงี้ยภาพมันจะแตกหรือว่าไม่ชัดหรือเปล่า แต่ว่าสำหรับเอ่อตัว oppo เนี่ยเขาจะมี AI ช่วย gen ทำให้ภาพนะมันออกมาคมชัดมากยิ่งขึ้น และทำให้แบบมันโดดเด่นมากยิ่งขึ้นแล้วกันครับ
สายเกมเขาเขาบอกว่าลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ผมว่าหลาย ๆ คนน่าจะถูกใจเด็กไทยหลาย ๆ คนเข้าถึงเด็กไทยหลาย ๆ คนมากๆเพราะว่าเอ่อเรื่องการเล่นเกมเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องในชีวิตประจำวันของเด็กไทยไปแล้วครับผมก็ถ้าเกิดใครที่แบบสนใจหาเครื่องเล่นเกมดีๆ หาโทรศัพท์เล่นเกมดีๆ ก็แนะนำ oppo ไว้ด้วยครับ
อืมแบตทุนด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
ราคาจับต้องได้ด้วย
ใช่ครับผมไม่แพงไม่แพงประมาณสองหมื่นนิดๆเองครับ
เอออ่ะไม่ต้องฝากผมเนาะข้ามประเด็นเลยค่ะ
เป็นเป็นไวรัลเหมือนกันนะคะการ
นะ
เข้าประเด็น
ประกาศ
ประกาศ
ทำไมพูดเหมือนมีเรื่องอะไรเลย
มีมีเรื่องเลยมีเรื่องเลยเออ
เอาไม่ไม่มีเรื่องเลยเออ
เออ การที่คุณประกาศตามหาแฟนเนี่ย
โอ้โหไม่ได้ประกาศครับ
ได้เห็นยังว่าแบบพอพอพอกลับบอกแบบนั้นก็คือแบบอู้ขึ้นทุกฟีดเลยนะลูก
เห็นแล้ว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  ใช่แต่จริงๆก็ไม่ไม่ได้เชิงประกาศหรือว่าไม่ได้เชิงขายของอะไรขนาดนั้นแค่แค่บอกให้คนรู้ว่าเออผมยังโสดอยู่นะแค่นั้นครับ
อยากขายของละ
แต่ก็ไม่ได้แบบ เอ้ยใครสนใจแบบทักเข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ขนาดนั้นครับผม
แล้วมีคนทักเข้ามาไหมคะพอพอเราบอกว่าเออเนี่ยเราโสดนะเราเหงา
น่าจะมีนะครับ น่าจะมีเพราะว่าเอาจริงๆอย่างที่ผมบอกคือผมไม่ไม่ใช่เด็กติดโซเชียลเท่าไหร่ครับผมผมเลยอาจจะยังไม่ได้เข้าไปอ่าน DM ด้วย
แปลว่าไม่เคยเข้าไปดูว่ามีคนแบบ มีใครเข้ามาแบบ
เคยเข้าไปดูแค่เวลาทำงานครับผมเวลาแบบไปทำงานกับเอ่อ
อืม
global เงี้ยครับต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับผมพวก
อ่ะอ่ะ
account แบบพี่ๆที่แบบเป็นเพื่อนต่างประเทศที่แบบเราอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นหน้าอย่างเงี้ยเราก็จะมีแอบเข้าไปดูบ้างว่าแบบเผื่อพี่เขาแท็กรูปมาหรือแท็ก story มา
แปลว่าถ้าใครจะจีบกับ
อะไรแบบนี้
คือไดเรกไม่ช่วย
ก็ถ้าเห็นก็อาจจะช่วยครับแต่แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นนะครับผม และโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมอยากอยากรู้จักแบบ เจอหน้าค่าตากันก่อน
อ่าเอาเวลาเห็นด้วยเออเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยทำความรู้จัก
ด้วยตาเนื้อนะมันมันไม่มันไม่
ใช่ใช่ใช่แบบนั้นก่อน
มันไม่เจอใครที่ทัชใจบ้างเลยเหรอ
มีมีมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วครับผม
จีบสิคะ
มันผ่านมานานแล้วเหมือนกันครับผมก็
พี่คะ
ให้
อายุ
ให้มันเป็นเรื่องของจังหวะแล้วกันนะครับผมแค่มันไม่ได้มีจังหวะได้คุยได้อะไรก็นั่นแหละ
แต่เขาบอกว่า
ตามจังหวะครับ
แต่เขาบอกว่าพี่ถ้าพี่กัฟอยากจะมีแฟนพี่กัฟต้องออกจากบ้านก่อน
แล้วให้แฟนหาที่บ้านไม่ได้ครับ
ไม่แล้วคนเราไม่รู้จักจะเข้าบ้านไหม
เขาใครใครเขาจะกล้าเข้าบ้านเหรอ
เราต้องเราต้องหาแฟนก่อนลูก เราต้องหาแฟนก่อนนะ
อ่ะก็อาจจะเจอเจอตามที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยแทนเนี่ยครับเป็นเป็นจังหวะเวลาที่เราออกจากบ้านก็คือเวลาทำงานนั่นเองครับ
เออ เออ
ความความโสดที่ทำให้เหงาไหมครับ
อะไรนะครับ
ความโสดที่ทำให้เหงาไหมครับ
เหงาไหมเอ่อเอาตอบจริง ๆ หรือตอบแบบดาราดีครับ
เอาแบบกัฟอะ
เอาจบดาราก่อนก็ได้ครับ
ถ้าตอบดาราก็ไม่ค่อยเหงาอ่ะเพราะมีน้องแมวสองตัวอยู่ที่อยู่ที่ห้อง
เออแล้วถ้าตอบจริงอ่ะ
ตอบจริงๆอะ
เอาจริงก็เหงาแหละก็เหงาแหละ เพราะว่าเอาจริงๆน้องแมวเขาก็ช่วยเราได้ในส่วนเรื่องของการทำงานและกันที่แบบเราทำงานกลับมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยได้มาเจอหน้าน้องได้มาเล่นกับน้องก็ช่วยแบ่งเบาความเหนื่อยเรา แต่ว่ามันก็จะต้องมีอีกอย่างหนึ่งที่แบบ คอยช่วยฮิวทางใจบ้างครับ
อยากมีที่ปรึกษา
อ่ะถ้ามีก็ดี ถ้ามีแล้วปรึกษาได้ด้วยก็ยิ่งดีมากๆเลยครับ
เพื่อนๆหาให้บ้างไหมครับ
อะไรนะ
เพื่อนๆรอบข้าง
ไม่ค่อยนะไม่ค่อยผมว่าเพื่อนๆเขารู้นิสัยผมมากกว่า เขารู้ว่าถ้าเกิดสมมติแบบ ผมจะคุยกับใครหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันต้องมาแบบ จากตัวผมเองเขาเลยแบบไม่ค่อยจะยัดเยียดใครเข้ามาให้เท่าไหร่ครับ
ปัญหาหลักๆอยู่ที่ตัวเรา
ใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่อยู่ที่ตัวเรามากกว่า
แต่ว่าแบบพอมันมีข่าวอะคอมเมนต์ส่วนใหญ่บอกว่า ไม่ค่อยมีใครเชื่อว่าคุณโสดจริงๆไม่รู้เขาบอกว่าเนี่ย
ทำไมอ่ะ หน้าผมเหมือนคนมีแฟนอย่างเงี้ยครับ
เออเขาบอกว่าแบบโอ้หน้าตาอย่างกับจะโสดเหรอ
อืม ก็จริงนะก็ก็ก็โสดจริง
ไม่คำว่าก็จริงอะคนรู้อยู่
ก็โสดจริง ก็โสดจริงไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันก็ก็มันไม่มีใครครับ มันมันก็โสดอะครับ
เอาสายมาทันที
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าคือแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบ ต้องแบบวิ่งตามหาหรือแบบ
ก็ไม่ไม่เลยครับผมก็ก็อย่างที่บอกคือให้มันเป็นเรื่องของโอกาสแล้วก็จังหวะดีกว่าเราอาจจะแบบทำงานงานหนึ่งได้มีโอกาสได้ไปเจอคนที่เราถูกใจอะไรอย่างเงี้ยผมขอให้มันเป็นเรื่องนั้นดีกว่า
โสดมากี่ปีแล้วครับตอนนี้
เอ่อถ้าแบบ
โสดจริงๆ
โสดโสดจริง ๆ ก็สามปีถึงสี่ปีได้แล้วเหมือนกัน นาน
นี่เหมือนพี่เลยพี่ก็โสด
ใช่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 สามสี่ปีประมาณนั้น ก็ตั้งแต่ช่วงเริ่มทำงานอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเป็น
อ่าฮะ
feel แบบคุยคุยมากกว่า แต่ก็ไม่ได้แบบมีคบใครจริงๆ
แล้วตอนนี้มีคนคุยไหมคะ
ไม่มีครับ
กับคิดว่าคนแบบไหนทำให้กับตกหลุมรักได้
แบบพี่ไหม
อ่า คนใหม่จะทำให้ตกหลุมรักได้ไหม ก็ต้องได้แหละครับ
แต่พี่ก็ยากป่ะคะ
อ่าเอาละเริ่มละเริ่มเขินละ
อ่า
คนแบบไหนล่ะครับ ก็คนที่เข้าใจเราแล้วกันคนที่คอยสนับสนุนเราในการทำงาน
อืม
คนที่รักครอบครัวเราเหมือนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย
ดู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 เออทำไมเดินเออ
ทำไมต้องเขินด้วยเวลาที่ต้องบอกสเปคอะทุกครั้งที่แบบพอถามเรื่องว่าสเปค
พอสเปกอ่ะ
คือ
เป็นแบบไหน
ไม่รู้ว่ามันเขินเองครับ
ตอนเนี้ยคอแดง
ตอนนี้ตัวแดงมากแล้วนะ
ตัวแดงมากกา แรงมาก
แต่แต่พี่กับ
เราเราเบรกเบรกถ่ายกัน
ทำไม
อ่ะถามต่อถามต่อถามต่อ
ทำไมมันแบบทำไมมันอาการเขินทุกครั้งที่เวลาต้องพูดถึงแบบ
ก็มันไม่มีอ่ะมันไม่รู้จะพูดถึงใครอ่ะก็แค่พูด
แล้วถ้าเกิดมันมีมันยิ่งเขินกว่านี้เหรอครับ
คนคนที่มันอยู่ในก็อาจจะเขินกว่านี้
เออนั่นแหละสิ
ใช่ใช่ใช่
เออ
เราต้องแบบข้างรักสุดๆได้เลยใช่ไหม
เออ
ก็จริงๆผมเป็นคนที่ก็ข้างรักข้างรักระดับหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าเพราะว่าเราเราก็เคยพูดไปหลายทีแล้วแหละว่าเราเป็นคนที่แบบติดติดเหมือนกันถ้ามี
อ่า
ติดติดแฟนติดแฟน
ติดแฟนแฟน
อ่านั่นแหละนั่นแหละใช่ใช่ใช่ติดแฟนเป็นคนติดติดแฟนเหมือนกันถ้าเกิดสมมติถ้าถ้ามีอะไรเงี้ยของใครหรือเปล่า
ติดแฟน แต่
ก่อนไปก่อนไหมก่อน
อ่ะครับ เดี๋ยวเหยียบครับ
แต่ไม่ได้เปิดก็ไม่ได้ปิดใช่ไหมคะ
ไม่ผิดไม่ผิดอยู่แล้ว คือรู้สึกว่าถ้าเกิดเรามีอ่ะเราอยากอวดได้วยซ้ำ ใช่เราอยากให้ทุกคนได้เห็นความความน่ารักของแฟนเราแล้วกัน ถ้ามีนะถ้ามีนะ
เดี๋ยวกลับไปวันนี้ก็เปิด
แปลว่าจริง
DM เลย เปิดแบบให้เห็น
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเปิดอ่าน
แท็ก
เดี๋ยวลอง
เปิดอ่านไง
ได้
กลับไปเช็คหน่อยดีกว่าเผื่อเผื่อมีเผื่อมี
เออไปเช็ค
แปลว่าจริง
เผื่อมี
ๆ ไม่ใช่คนที่แบบ ถ้าจะมีใครสักคน ไม่ได้คิดที่จะปิดบังว่า เอ้ยฉันจะต้องแบบหลบหรือซ่อนหรืออะไร
อ่าผมว่ามันอยู่ที่การคุยกันด้วยแหละ
อืม
ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติสองคนโอเคที่จะเปิดหรือว่า happy ที่จะแบบใช้ชีวิตแบบนี้ก็จะใช้ชีวิตตามที่สองคนโอเค happy ครับผมแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ happy ที่จะเปิดตัวอะไรก็เดี๋ยว เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวว่ากัน
แต่ว่าคุณทำงานเยอะขนาดนี้คุณจะเอาเวลาที่ไหนไปหา
เวลาทำงานเนี่ยแหละครับ
ทำงานเหรอ
ทำงาน
ได้
ไม่ก็เผื่อเผื่อเผื่อได้เจอ
เหรอ ได้เหรอ
เออ
ใครที่แบบเวลาร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบ
อ่า
วันเนี้ยคนน่าจะมาประมาณสักเป็นพันคนอะ
พันคนอ่ะ
เออ
ยัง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 ไม่เจอ
เจอหรือยังพันคนพันคนที่เจอหรือยัง
ไม่เจออยู่แต่ในห้องครับไม่ไม่ได้ไปไหนแล้วอยู่แต่ในห้องแต่งตัวครับ
ตอนนี้
อ่ะช่วงนี้มีงานอะไรบ้างครับ
ช่วงนี้ครับก็จะมีอ่าเป็นอะไรอ่ะ
กลับกลับมา
ซีรีส์จบไปแล้ว
เออจบไปแล้ว
ก็จะเหลือโปรเจกต์ที่รอปล่อยแล้วกันก็จะเป็นพวกเอ่อ
อืม อ่ะ
อ่ะคิดดีๆคิดดี
มาเกี่ยวเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับอะไร
โปรเจกต์ โปรเจกต์อะไรสักอย่าง
อืม
ที่กำลังถ่ายทำเอ่อที่กำลัง
อืม
ๆอ่า
ดำเนินการอยู่
แล้ว
ที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับผมก็ก็มีแล้วก็มีอาจจะเป็นเรื่องของแฟชั่นแล้วก็เพลงที่แบบจะตามมาเร็วๆนี้
อ่า
พอล่าสุดก็เปิด EA
อ๋อใช่ครับผมก็เออเพิ่ง announce เอ่อ brand ambassador ของทาง Onitsuka Tiger ไป
เอ่อกับพี่ใบเฟิร์นด้วย
ใช่ใช่ใช่พี่ใบเฟิร์นด้วยครับ
ช่วงนี้งานละครเข้ามาบ้างไหมครับ
ละครเหรอครับก็มีที่คุยไว้แล้วกันมีที่คุยแต่ว่าอะไรหลาย ๆ อย่างมันอาจจะยังไม่ลงตัวครับผมก็มันติดปัญหานิดนึงพอปัญหานี้จบก็มาติดอีกปัญหาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยอาจจะแบบขยับขยับเลื่อนไปเรื่อย
เพราะตอนนี้เหมือนช่องสามเขาก็เปิด open มากขึ้นเนาะเพราะอย่างล่าสุด
ๆใช่
น้องเราก็ไปเป็นพิธีก
เป็นพิธีก ก่อน
อ๋อใช่ไมกี้ใช่ไหมครับผมหมูดีใจกับน้องมากเพราะว่าเคยก็ได้คุยกับน้องเหมือนกันเพราะว่าน้องก็แบบรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเพราะมันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับน้องมากๆเราก็ดีใจที่แบบเออเห็นน้องแบบก้าวมาได้ถึงตรงนี้ตั้งแต่วันแรกเนี่ยครับดีใจ
อ่า
จะได้เห็นพี่กัฟในแบบนี้มั้งคะ
เออ เราจะลองบ้างไหมทำแบบนี้บ้างไหมแบบว่าเออลองเราเราไปทำงาน
ทำไมหัวเราะอย่างนั้น
ถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสอยากทำแน่นอนครับผมเพราะว่าพิธีกรก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างละกันที่อยากจะลองลองทำให้ครบในในอาชีพในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย
กับที่อื่นบ้าง อ่า
อาจจะเป็นพิธีกรอะไรอ่ะ
ไม่รู้ กีฬากีฬาก็ได้ กีฬาน่าจะเป็นสิ่งที่ถนัดที่สุด
ช่วงหลังๆกระแสซีรีส์วายมาแรง
ครับ
ยังยังแรงอยู่ในบ้านเราถ้ามีคนติดต่อบ้างไหมสำหรับครับ
ให้ผมไปเล่นซีรีส์วายแล้ว
เออสักครั้ง
เหมือนก่อนหน้าเนี้ยจะมีนิดๆหน่อยๆครับผมแต่ว่าอาจจะด้วยความที่แบบเรา เรากำลัง happy กับตรงนี้ละกัน เรา happy ในการทำงานแบบนี้ happy ในการใช้ชีวิตแบบนี้หรือว่า happy ที่ได้ทำในสิ่งที่ชอบอะไรเงี้ยครับผมเราเลยรู้สึกว่าเออเราอยากจะทำตรงนี้ก่อน ส่วนเรื่องซีรีส์วายอะไรพวกนี้เดี๋ยวไว้ว่ากัน
ถ้ามีบทดีๆมันก็สนใจอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าถ้าบทดีก็น่าสนใจครับผมเพราะว่าผมรู้สึกมันก็เป็นอีกหนึ่งศาสตร์ของการแสดงเหมือนกันว่าการที่แบบเราจะไปรับ present ตรงเนี้ยให้ทุกคนแบบเชื่อแล้วก็รู้สึกอินไปกับตัวเราเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ยากเหมือนกันครับผม
โอเคครับ
กับจะอยู่เมืองไทยอีกนานนะคะ
เออ
ไม่นานครับ เดี๋ยวประมาณ
จะบินอีกแล้วเหรอ
ไม่ถึง week เดี๋ยวบินอีกแล้ว
คือบินกลับไปที่ญี่ปุ่นหรือยังไงครับ
บินไปทำงานครับ
ไปที่ไหนไปที่ไหน
ไปในเอเชียครับ
อ่าสักประเทศนึงเลยเนอะเดากันไป
จากประเทศหนึ่งในเอเชียครับ
งานอะไรงานอะไร
อะไรนะครับ
งานอะไร
นะ
โปรเจกต์ต่างประเทศครับ
ประเทศอ่า
เดี๋ยวจะกลับกลายเป็นศิลปินต่างประเทศท่านหนึ่งอีกแล้ว
อ่าก็ก็ดีเหมือนกันนะก็ดีก็ดีก็ดีแบบ จะได้แบบความคิดถึงจะได้ทำงานกับแฟนๆบ้าง
พี่กราฟรู้เปล่าว่าความคิดถึงมันฆ่าคนได้
เหรอครับ
ห้ามคนได้จริงๆ
อันนี้เพลงหรือเปล่าครับ เก่าเหมือนกันนะเพลงนี้ เก่าเหมือนกันนะครับ แต่ผมทันไงแต่ผมทันแต่ผมทันอยู่แต่ผมทันอยู่
โอเค ลูกขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
แหมเด็กเขาหน่อยนะ